สวัสดีครับ SonPia ครับไม่มั่นใจว่าทุกคนยังจำเกมนี้ได้อยู่หรือเปล่าสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Beware the Shadow Catcher หรือว่าระวังนักล่าเงานะครับ ซึ่งก็นั่นแหละผมเคยเล่นไว้แล้ว part หนึ่งซึ่งก็เล่นไม่จบ ผมจะเล่นในโหมด Easy เพราะว่าเมนูอาหารจะได้ไม่ยากมาก นั่นแหละครับผมแต่ไม่มั่นใจว่าการมาของไอ้นักล่าเงาเนี่ยมันมาบ่อยขึ้นมันมาบ่อยน้อยลงไหมหรือว่า นักล่าเงามันจะ ง่ายขึ้นหรือเปล่า ผมไม่อยากให้มันง่ายขึ้นนะฮะอย่าแค่แบบเมนูอาหารมันง่ายขึ้นแค่นั้นพอ นะครับมาเริ่มเลยดีกว่า เริ่มใหม่เลยเนาะผมจะได้ easy mode นะครับ นั่นแหละ โอเคเรื่องทุกคนรู้แล้วข้ามไปนะครับผมใครที่ยังไม่เคยดูอย่าลืมดู part แรกด้วยแล้วกันนะครับผม จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องอย่างถ่องแท้ชัดเจนแจ่มแจ้งเนาะ เอาล่ะผมแค่ตัวหนึ่งคอยดักซุ่มอยู่ตรงนี้ โอเคผมจะต้องคอยฟังเสียง ไม่สิต้องรับออเดอร์ก่อน ผมจะคอยฟังเสียงไอ้นักล่าเงาด้วยนะโอเค คุยหน่อย Bacon and egg ได้เลยครับผม ถ้าต้องทำ bacon and egg เนาะอย่างแรกเลยคือต้องตอกไข่2ใบลงใน grill โอเค ไข่หนึ่ง3 egg ไปเลยป่ะ เอ้ยเดี๋ยวไม่สิ มันต้องเป็น1 egg กับ อีก1 egg ใช่น่าจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้กับเบคอน ย่อนิดนึง มายัง ยังเนาะหรือมาแล้ววะ โอ้ยเผลอทำแพนเค้กให้ตายสิ จานไม่ใช่หม้อกูจะเอาจาน โอเคทีนี้ หลบนี่ก่อน โอ้ยหม้อติดหม้อโอเคมาจริงด้วยแหมเกือบแล้วเมื่อกี้ไม่งั้นไม่ทันแน่เลย หลบทันปะทันอยู่ หันไม่เจอใคร หัน ไม่เจอใคร ออกกำลังหันออกไปจบ โอเควันนี้ขอผ่านคืนแรกให้ได้ก็เพราะผมการทำพลาดละคืนเนาะโอเค นี่ก็เอา เบคอน ไปบนกิลโอเคได้เลย เบคอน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 อุ้ยนี่เบคอน ปุ่งโอเค เก็บปิดประตูปิดประตูตู้ ปึ๊บทีนี้ถ้าเกิดให้ตัวนี้ไปเสิร์ฟเองอะช้า แต่ถ้าเกิดมันมาแล้วหลบไม่ทันเอา มายังโอเค ปึ๊บ ไปให้ไวที่สุดที่ทำได้ มายังมายังมายังยังฮึบฮึบฮึบมุดโอเค มารอมันมาก่อนไหมหรือเสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลยเดี๋ยวมา โอเค นั่นก็ต้องชอบแหละไอ้เหี้ยทำตามถูกเมนูแล้ว อย่าบึ้งนะเออนั่นแหละ เออมันเจ๋งมากเลยอ่ะโอ้โหมันที่แม่งสุดยอดมากเลยเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะ เย้โอเค อ๋อ200 ดอลลาร์เลยเหรอ มาเดมาเดนั่นแหละ200 ดอลลาร์ คุ้มค่าสำหรับพวกมึงมากไหมล่ะ จ้างพวกนี้เข้ามา มึงคุ้มเลยป่ะ200 ดอลน่ะถ้าเกิดตี200 ดอล เป็น1 ดอล35 บาทนะตีนะถ้าตีแบบนี้จะได้ทั้งหมดประมาณ7โอ้เยอะนะถ้าเกิดอาตีคิดง่ายๆวันนี้คือตีเป็น30ต่อ1ดอลนะ ซึ่งก็ได้ทั้งหมดประมาณ60,000เอ๊ะ 3,000 6,000 6,000โอเคประมาณ6,000 บาทเยอะเยอะนะเยอะเยอะ รับออเดอร์ผู้ชายก่อน อ่ะฮะ เบอร์เกอร์โอเค มาแล้วปะวะน่าจะใกล้มาละ ผมขออนุญาตยังไม่ ไอ้นี่เดี๋ยวยังไม่ออกไปดูเอ้ยไม่ใช่ไม่ออกไปดิยัง มาไม่ ออกไป ทำอาหารดูสูตรน่ะมันมาจริงด้วยอู้หู เมื่อกี้ย่ออยู่ปะวะ ฝั่งด้านในนั้นไม่เห็น ย่ออยู่ย่ออยู่ย่ออยู่โอเครอดไปรอดไป โอเคออกซะออก โอเคขออนุญาตดูสูตรแป๊บ ไอ้นี่ไม่ต้องเนาะเดี๋ยว ขอดูสูตรหน่อย เบอร์เกอร์ patty แล้วก็ใส่ลงใน อ่าฮะ เบอร์เกอร์ patty เนี่ยใส่ลงใน grill โอเคทีนี้ก็วาง นี่ตอนนี้โอเคตอนนี้มันน่าจะมาทางนี้แหละผมต้องคอย tab มาดู จะได้ make sure มันยังไม่มา ทีนี้ก็เอา plate ไม่โอ้ทำไงต่อวะ Take plate level surface โอเคโอเคโอเคหยิบ plate มา แล้วก็หยิบอันนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาไงวะโอเคนี่วางนี้นะ นี่ก็หยิบอันนี้ขึ้นมาใส่ โอเค ปึ๊บ แอบออกมาดู มายัง ยังนะโอเค อ่ะฮะ Take the plate then remove the burger from the patty grill เอามาแล้ว Vegetable โอเคเอาผักมาแป๊บนึงนะ ผัก vegetable ไม่ใช่นี้ ผักอันนี้ผักหั่นแล้ว เราต้องเอา vegetable มายัง เอ้ย ผมได้ยินเสียงเดินโอเคน่าจะใกล้มาละ โอเคมาจริงด้วยโอ้โห โคตร genius อ่ะโอ้โห เอ๊ะไม่มีใครหรอกหันหลังกลับไปซะ ปลอดภัยดีไม่มีใครทั้งนั้นนะฮะทุกคน จริงๆไม่มีใครเลย ติด vegetable อยู่ไหนวะ ไอหอยหลอดผักอยู่ไหนวะ สูตรมาทำไงต่อวะ เอ๊ะ sandwich topping vegetable and item อ๋อ sandwich topping vegetable เหรอ เดี๋ยววะ sandwich topping คืออะไรเอ่ยไหนอ๋อเนี่ยอันนี้ เสร็จละทิ้ง วิ่งเลยวิ่งไวจัดตัวนี้ไปเงี้ยเงี้ยเงี้ยมายังเงี้ยหลบเกะกะขวางทาง เงี้ยเงี้ยเงี้ย ลงฮึบ โอเค โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอมันมาก่อนแล้วผมค่อยเสิร์ฟ เสิร์ฟเลยก็ได้ปะ ยิ้มเถอะ โอ้200เหมือนเดิมเลย ด้านในสุดต้องการอะไรว่ามา แพนเค้กโอเคได้เลย หลบก่อนนะ มีไมโครเวฟด้วยเฮ้ย ตอนนี้เราจะมีพวกเตาย่างเนี่ยโอเคเรา <laughs> ใช้ ไอ้ไมโครเวฟโอ้โห โอ้โหเคโคตรสุด ใกล้มาแล้วมั้ง อุ้ยแพนเค้กมีอันหนึ่งพอดีเลยวะ เดี๋ยวมันทำไงวะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งออกอย่าพึ่งออกอย่าพึ่งออก มายังเฮ้ยมาแล้วแต่ยังช้าอยู่ยังช้าอยู่ยังไม่เป็นไร โอ้ on the grill โอเคมี butter แล้วมี four on the grill แป๊บนะ แพนเค้กแพนเค้กแพนเค้ก อันนี้มันไม่เห็นเราอยู่แหละเพราะมันยังมีกำแพงบังอยู่ เดี๋ยววางไว้ นี่3แพนเอ้ยอะไรนะ นี่แพนเค้ก butter อ้าววายช้าทำอะไรกูไม่ได้หรอก กูหลบอยู่ ว้ายไม่มีใครไม่มีใคร นะไม่มีใครไม่มีใคร นะออกไปซะจบ แพนเค้ก batter 1 2 3 4โอเคต้องการทั้งหมด4อันวางลงปิด ปิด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 ไป ทีนี้ once cook get a plate โอเคแล้วก็ ใส่ butter กับ syrup butter กับไซรัป วางปึ๊บ butter วางใส่ปึ๊บปั๊บปึ๊บ เอ้ยโปรตีนเปิดไม่ใช่นี้ตู้นี้เปิดนี้วางใส่ปึ๊บ ได้รับ ไป เอติ้งปิดโอ้ยอีกนานกว่าอี Shadow Catcher จะมา นั้นก็เงี้ยเงี้ยไปเลยวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปไปวิ่งไปเก็บเก็บหยิบ วิ่งกลับไปวิ่งกลับไป หยิบเสิร์ฟ เสิร์ฟหนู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 แดกซะไม่ใช่ โหดร้ายมาก กินอิ่มแล้วติง ยอดไปเลยนั่นมันดีมากเลยอ่ะ อีก200รวมแล้ววันนี้ได้600ขอบคุณมากสำหรับมื้ออาหารที่สุดยอดนี้นะ เรามีคืนที่ดีมากเลยคืนนี้ ขอบคุณมากอันนั้นแหละ ขอบคุณ ไม่เห็นเชื่อว่าเราเจอร้านนี้ด้วยตัวเองอ่ะเป็นร้านที่แบบเป็นร้านโปรดเราแบบมากๆเลยเป็นร้านที่เราชอบมากๆเราจะกลับมาคืนพรุ่งนี้แน่นอน หวังว่าเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อครับของ Shadow Catcher อีกนะ ก่อนที่จะมาถึงที่นี่ นั่นแหละไว้เจอกันใหม่ โอเคมึงก็นอกจากมึงจะเป็นเหยื่อแล้วกูก็มีปัญหากับมึงด้วยเช่นกัน นะ continue ไหม ผมอัดมาแค่10นาทีแต่ก็คืนหน้ามันต้องยาวกว่านี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเอาเป็นว่า ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้มากๆครับก่อนมากๆนะครับก่อนเอาไปอย่าลืมไลค์ซับนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยกันไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม